สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาคุยเรื่องหนูหนูกันนะครับ ก็ให้ดูคันนี้ก่อนนะครับ คันนี้เป็น Honda City นะครับ Honda City คันนี้ก็โดนหนูกัดสายน้ำมันนะครับ กัดหมดเลยนะครับ นี่กัดทุกเส้นเลยที่เป็นสายน้ำมันนะครับ แล้วก็ชุดสายไฟที่เข้าถังน้ำมันก็กัดหมดเลยนะครับ คันนี้ขึ้นรถสไลด์มานะครับ ลูกค้าเพิ่งรู้ตอนที่สตาร์ทรถไปทำงานนะครับ แต่ว่าสตาร์ทไม่ติดแล้วนะครับ ก็คือหนูกัดหมดแล้วนะครับ แต่ถ้าดูจากร่องรอยนี่ก็คือกัดมานานแล้วนะครับ กัดมานานแล้วแต่ยังไม่โดนจุดสำคัญนะครับ เนื่องจากรถน่าจะจอดอยู่ที่เดิมซ้ำๆซากๆนะครับทำให้หนูเนี่ยมันคุ้นชินกับสภาพแวดล้อมนะครับแล้วมันก็อยู่บริเวณนั้นนานนะครับ ก็ที่ให้ดูเส้นนี้ก็คือเส้นที่หนูกัดเหมือนกันนะครับ เส้นนี้สำคัญเลยนะครับ เส้นนี้ต้องซื้อยกเส้นเลย เพราะว่ามันไม่แยกขายนะครับ เส้นนี้มันเป็นเหมือนกับท่อพลาสติกผสมยางนะครับ แล้วก็มาต่อกับท่อเหล็กนะครับ มาต่อกับท่อน้ำมันที่เป็นเหล็กไปเข้าเครื่องยนต์นะครับ นี่ด้านปลายบริเวณนี้ต่อกับถังน้ำมันนะครับ เพื่อให้มันยืดหยุ่นได้นะครับ เขาจึงใช้ท่อที่มันเป็นเหมือนกับพลาสติกผสมยางประมาณนั้นนะครับ แล้วก็บังเอิญว่าหนูมากัดบริเวณนี้พอดีเลยนะครับทำให้ต้องซื้อยกเส้นนะครับ แล้วก็หาของยากด้วยนะครับ เพราะว่าคือมันไม่ค่อยเสียนะครับ ท่อน้ำมันเส้นนี้เนี่ยคือถ้าไม่โดนหนูกัดแบบนี้มันก็จะไม่ค่อยเสีย เพราะฉะนั้นของเขาจึงไม่ค่อยผลิตมานะครับ มันก็เลยหาของยากก็เลยต้องรอนานหน่อยนะครับสำหรับท่อน้ำมันเส้นนี้นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ใช้ Honda Jazz Honda City โฉมตัวนี้ก็ต้องระวังนะครับ ผมบอกว่าให้ระวังกันสำหรับคนที่ใช้ Honda Jazz Honda City โฉมตัวนี้นะครับ ก็เพราะว่าถ้าโดนหนูกัดมาเนี่ยบริเวณนี้ก็คือมากสุดนะครับที่ทำมาบริเวณถังน้ำมันสายน้ำมันพวกนี้นะครับ ก็คือโดนหนูกัดมากสุดกว่ายี่ห้ออื่นๆ มากกว่ารุ่นอื่นๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสาเหตุกันนะครับว่าทำไมบริเวณนี้สำหรับรุ่นนี้นี่หนูมันถึงชอบมากนะครับ ลองสังเกตดูนะครับนี่นี่คือใต้ท้องรถบริเวณตรงกลางนะครับ บริเวณที่ถังน้ำมันมันอยู่นะครับนี่ด้านข้างนะครับ ซ้ายขวาก็จะเป็นโพรงอย่างเนี้ยนะครับนี่การออกแบบตัวรถของเขาก็จะเป็นโพรงอย่างเนี้ยนะครับสำหรับ Honda Jazz Honda City โฉมตัวนี้นะครับ หรือที่เป็นโมเดลตัวนี้นะครับ อันนี้ก็คือด้านหลังนะครับเห็นไหมครับนี่ด้านหลังก็จะเป็นโพรงอย่างนี้ด้านหลังท่อน้ำมันนะครับ อันนี้ด้านข้างนะครับ บริเวณนี้เป็นเชสซีที่ต่อมาจากด้านหน้านะครับ นี่เห็นไหมครับ เป็นเชสซีซ้ายขวา แต่ว่าเขาไม่ได้ออกแบบให้มันสนิทกับพื้นนะครับ เห็นไหมครับนี่มันจะเป็นโพรงอย่างเนี้ยนะครับ เป็นโพรง คือพูดง่ายๆ บริเวณรอบๆถังน้ำมันไม่ว่าจะด้านบนด้านข้างด้านซ้ายด้านขวานะครับ คือเป็นโพรงหมดเลยนะครับ เป็นช่องว่างให้หนูได้อยู่หมดเลยนะครับ นี่ลองสังเกตดูนะครับ อันนี้ก็คือด้านบนนะครับ อันนี้ก็คือเป็นโพรงเหมือนกันนะครับ ตอนนี้เนี่ยอาจจะมองไม่รู้นะครับ แต่เวลาเราใส่ถังน้ำมันเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีช่องว่างนะครับ อันนี้ก็คือแผ่นพลาสติกกันกระแทกใต้ถังน้ำมันนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญเลยที่ทำให้หนูเนี่ยเข้าไปอยู่ด้านในนะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆประกอบเข้าไปทีละชิ้นทีละชิ้นนะครับ แล้วก็จะได้รู้ว่าอ่าภายในเนี่ยมันเป็นอย่างไรทำไมหนูถึงได้ชอบนะครับ อันนี้ก็เอามาวางถ่ายรูปก่อนนะครับ ที่เอามาวางจับคู่ของใหม่กับของเก่าแบบนี้นะครับ ก็คือเพื่อที่จะถ่ายรูปส่งประกันนะครับ ก็คือจะได้เบิกตังค์กับประกันได้นะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีรูปนี่เบิกตังค์ไม่ได้นะครับ รถที่โดนหนูกัดหรือโดนหมากัดแบบนี้นะครับ สามารถเคลมประกันได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นเหตุสุดวิสัยนะครับ มันเป็นอุบัติเหตุนะครับ เพราะฉะนั้นก็สามารถเคลมประกันได้นะครับ แล้วก็ลองดูนะครับ อันนี้ก็คือถังน้ำมันที่ใส่เข้าไปแล้วนะครับนี่เมื่อเราประกอบถังน้ำมันเข้าไปนะครับ คราวนี้นี่ลองสังเกตดูนะครับ เห็นไหมครับนี่คือด้านบนที่ผมวงไว้เมื่อกี้นะครับ ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นโพรงหมดเลยนะครับ เพราะว่าถังน้ำมันเนี่ยมันไม่ได้แนบสนิทกับพื้นนะครับ ก็คือการออกแบบของเขามันก็ถูกแล้วนะครับ ก็คือไม่แนบสนิทกับพื้น แต่บังเอิญว่ามันก็เยอะเกินไปนะครับ แล้วก็มันมีช่องว่างเยอะเกินไป เป็นโพรงเยอะเกินไปนะครับ แล้วก็บวกกับอยู่ใต้ท้องรถนะครับ แล้วก็เป็นจุดอับสายตาด้วยนะครับทำให้หนูนี่มันก็ชอบเลยนะครับ ตอนนี้ใส่ถังน้ำมันเข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะใส่แผ่นพลาสติกปิดใต้ท้องนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเมื่อเราใส่แผ่นพลาสติกปิดใต้ท้องเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับนี่มันก็คือเป็นโรงแรมห้าดาวสำหรับหนูเลยนะครับ เพราะว่าคือโอกาสที่จะมองเห็นก็มองเห็นยากนะครับ คือเราเดินผ่านอย่างนี้นะครับ สมมุติว่าหนูอยู่ข้างในแล้วเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับนี่สมมุติว่าหนูอยู่ข้างในแต่เรามองไม่เห็นนะครับ เพราะว่ามันเป็นจุดอับสายตาแล้วก็มันเป็นหลายชั้นนะครับ ยิ่งอยู่บริเวณบนถังน้ำมันอย่างเนี้ยเราไม่สามารถมองเห็นได้เลยนะครับ นี่ เห็นไหมครับนี่ด้านใต้นะครับ ถังน้ำมันระหว่างแผ่นพลาสติกนะครับ มันก็จะเป็นช่องว่างให้หนูสามารถวิ่งเข้าไปอยู่วิ่งไปวิ่งมาเป็นเหมือนกับฮาริมเลยก็ว่าได้นะครับ บริเวณนี้เห็นไหมครับนี่เข้าได้ทุกซอกทุกมุมเลยนะครับ เมื่อเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีพื้นที่ให้หนูอยู่นะครับอ่านะครับลองสังเกตดูนะครับสำหรับ Honda City Honda Jazz โฉมตัวนี้นะครับ บริเวณนี้ก็จะบ่อยนะครับ พูดง่ายๆนี่โดนหนูกัดบ่อยมากนะครับ บริเวณถังน้ำมัน เพราะฉะนั้นก็ระวังกันไว้นะครับ ที่สำคัญก็สายน้ำมันที่ผมบอกเลยนะครับ หายากมากเส้นนั้นนะครับ ไม่ค่อยมีของขายนะครับ นี่ เห็นไหมครับ แล้วเราลองมาดูคันอื่นกันบ้างนะครับ นี่ ก็คือเป็นผลพวงมาจากหนูนะครับ อันที่ถ่ายดูเนี่ย อย่างคันนี้นี่ก็คือรถลูกค้าเขาชนมานะครับ ก็คือถ้าไม่ชนนี่ก็คงจะไม่รู้นะครับนี่ เพราะว่าลูกค้าน่าจะไม่มีเวลาได้ดูนะครับ ไม่มีเวลาได้เช็ครถคิดว่าอย่างนั้นนะครับ ก็เมื่อช่างรื้อชิ้นส่วนต่างๆนะครับหรืออะไรเพื่อที่จะเช็คความเสียหายนะครับ ก็อย่างที่เห็นเลยนะครับหม้อกรองลูกนี้นี่ก็กลายเป็นรังหนูไปแล้วนะครับ เมื่อมันมีการทำรังขนาดนี้นะครับ มีการขนขยะมาเยอะขนาดนี้ก็แสดงว่านี่มีบ้านเลขที่แล้วนะครับ ถ้าอย่างนี้พร้อมที่จะทำรังพร้อมที่จะขยายพันธุ์แล้วนะครับ ถ้าอย่างนี้นี่ชัดเจนเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็รถของใครนะครับที่ไม่เคยได้ถอดไม่เคยได้ดู ไม่เคยได้รื้อดูนะครับ ก็ลองดูบ้างนะครับอ่าอันนี้ก็ให้เห็นกันชัดๆเลยนะครับ ว่าอย่างนี้เนี่ยแสดงว่ามันมาอยู่นานแล้วนะครับ ส่วนคัมรี่คันนี้นะครับก็โดนหนูกัดสายไฟท้ายโดนหนูกัดสายเซ็นเซอร์นะครับแล้วก็ต้องรื้อกันชนหลังออกมาเพื่อที่จะหาว่ามันเข้าทางไหนนะครับนี่มันเข้าไปอยู่ในห้องสัมภาระด้านท้ายได้จากทางไหนบ้างนะครับนี่เมื่อรื้อกันชนออกมาก็จะเห็นว่าหนูกัดเข้าไปทางช่องลมนะครับช่องลมอันนี้นี่ปกตินี่ก็จะมองไม่เห็นนะครับจะต้องรื้อกันชนออกมาแล้วก็เห็นชัดเจนเลยว่าเนี่ยหนูกัดเข้าไปทางนี้นะครับเห็นไหมครับมีร่องรอยการกัดแล้วก็เข้าไปทางด้านในเลยปกตินี่รถทั่วไปก็จะเข้าทางแผงคอจิ้งหรีดนะครับเข้าทางตู้แอร์ด้านหน้านะครับนี่แต่คันนี้นี่เข้าทางช่องลมด้านหลังนะครับ ชัดเจนเลยนะครับนี่เข้าไปได้สบายเลย เพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือช่องมันใหญ่นะครับมันเป็นยางบางๆอย่างเนี้ยนะครับนี่เป็นยางบางๆอย่างเนี้ยปิดอยู่เวลาปิดประตูเนี่ยลมก็จะออกทางนี้นะครับส่วนคันนี้นี่อีกหนึ่งคันนะครับ Honda City นะครับนี่ตอนนี้ก็ ลูกค้าเนี่ยบอกว่าจอดนานนะครับจอดนานจอดไม่ค่อยได้ขี่นะครับแล้วก็เวลาเปิดแอร์เนี่ยมีเสียงดังนะครับก็ชัดเจนเลยนะครับว่าจอดนานจริงๆนะครับมีขยะเต็มไปหมดเลยส่วนสาเหตุที่พัดลมแอร์เวลาเปิดแล้วมีเสียงดังนะครับก็คิดว่าน่าจะหนูพาขยะเข้าไปอยู่ด้านในตู้แล้วนะครับเพราะว่าบริเวณนี้นี่หนูกัดเข้าไปเป็นช่องโหว่อย่างนี้แล้วนะครับนี่บริเวณแผงคอจิ้งหรีดนะครับโดนหนูกัดเข้าไปเป็นช่องอย่างนี้นะครับก็มันสามารถวิ่งเข้าออกได้สบายแล้วนะครับถ้าเป็นช่องใหญ่ขนาดนี้นะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้นี่ก็ฝากกันไว้นะครับฝากเตือนกันไว้ก็ดูแลรถกันบ้างนะครับอ่าก็ไม่อยากให้เสียเวลาต้องมาเข้าอู่กันนะครับเพราะว่าการเข้าอู่เนี่ยไม่ได้ว่ามาถึงแล้วก็จะซ่อมได้เลยนะครับบางครั้งก็ต้องมารอคิวนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นการเสียเวลานะครับก็ฝากกันดูแลรถกันดีๆนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมกันแล้วก็ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ